สวัสดีค่ะทุกคน มีใครที่รอซีรีส์ FROM ตอนที่ 5 และ 6 อยู่บ้างไหมคะ ก็ต้องขออภัยนะคะที่ปล่อยให้รอนาน แล้วก็เพิ่งมีเวลาได้ทำมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ใน FROM ตอนที่ 5 แล้วก็ 6 จะเป็นยังไงเนี่ยตามไปชมกันเลยค่ะ ซาร่าถูกพาตัวไปรักษา โดยมีเนธานพี่ชายของซาร่าที่ทำงานอยู่ในโรงนา รีบตามไปดูด้วยความเป็นห่วง สตีเว่นเนี่ยก็สงสัยว่าทำไมต้องเป็นห่วงซาร่าขนาดนี้ คริสตี้เธอเป็นหมอที่เก่ง เธอดูแลซาร่าดีอยู่แล้ว และซาร่าก็แค่เป็นลม เนธานก็อึกอักตอบไม่ถูก ก่อนที่เขาจะตอบไปว่าซาร่าเนี่ยเป็นน้องสาวของเขา เขาก็ต้องเป็นห่วงซาร่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว หลังจากนั้นเนธานก็กลับไป แต่ใจจริงของเนธานเนี่ยเขาเป็นห่วงพฤติกรรมที่น่าสยองของน้องสาวเขาต่างหาก จนเขาเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับหลวงพ่อคาที่ หลังจากนั้นซาร่าก็ได้ถามคริสตี้ว่าหากมีวิธีที่สามารถพาทุกคนกลับบ้านได้ แต่วิธีนั้นมันชั่วร้ายมาก คริสตี้จะยอมทำไหม คริสตี้เธอก็ตกใจว่าซาร่าเนี่ยถามเล่นๆหรือว่าถามเอาจริง สมมติว่าหากทำเรื่องชั่วร้ายเพียงอย่างเดียว แล้วมันทำให้ทุกคนที่อยู่ในเมืองนี้กลับบ้านได้คริสตี้เธอก็คงจะยอมทำ ส่วนทางด้านเจสเขาก็เบื่อหน่ายกับพฤติกรรมของคนในเมืองนี้เต็มทน มีแต่คนทำตัวสบายๆอยู่ไปวันๆ กินเหล้าเล่นไพ่คุยกันไร้สาระ ไม่มีใครสนใจเลยว่าพวกเราเนี่ยติดอยู่ที่ไหน ทำไมต้องติดอยู่ที่นี่ เจสเขาคือมหาเศรษฐีที่เพิ่งขายบริษัทควอนตัมคอมพิวเตอร์ได้ และไม่ว่ายังไงเขาก็ต้องหนีออกจากเมืองนี้ให้ได้ เจสเริ่มมีความคิดเขาจะส่งสัญญาณวิทยุออกไปข้างนอก เพื่อให้คนข้างนอกได้รู้ว่ามีคนติดอยู่ในเมืองวนลูปแห่งนี้ ส่วนทางด้านจูลี่และฟาติมา แล้วก็แก๊งวัยรุ่นเนี่ยก็ได้พาตัวเธอไปที่โอเอซิสลับที่ที่วัยรุ่นเนี่ยมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน จูลี่ชมฟาติมาว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีมาก ยิ้มได้ตลอดทั้งๆที่เมืองนี้มีแต่เรื่องน่าเศร้า ฟาติมาเลยเล่าความหลังให้จูลี่ฟังค่ะ ว่าเธอนั้นเป็นชาวอิหร่าน ย้ายมาอยู่ที่อเมริกา เมื่อตอนที่เธออายุ 11 ขวบ พ่อของเธอเป็นบาทหลวง ถูกคนร้ายยิงตายที่อิหร่านในวันเกิดของเธอ วันที่เธอควรจะมีความสุขที่สุด ฟาติมาเลยสัญญากับตัวเองว่าไม่ว่ายังไงจะเกิดเรื่องเลวร้ายขนาดไหน เธอจะขอมีความสุข พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร วันนี้จะต้องเป็นวันที่ดีเสมอ พอฟาติมาพูดจบ เอลิสแฟนของเธอก็มาอุ้มฟาติมาไปโยนลงในแม่น้ำด้วยความสนุกสนาน ส่วนสตีเวนเขาก็ได้มาที่หลุมฝังศพของเมียเขา เขาพูดกับหลุมศพว่ารู้สึกถึงลางบอกเหตุ อยู่ๆช่วงนี้มือของเขาก็สั่น และพอครอบครัวของจิมมาที่เมืองวนลูปทุกอย่างก็ดูเปลี่ยนไป สตีเวนเขาอยากจะเสี่ยง พาทุกคนออกไปจากเมืองวนลูปแห่งนี้ ส่วนซาร่าก็มาที่บ้านของจิม เธอมาชวนอีธานออกไปเล่น พร้อมทั้งยังชวนอีธานไปดูสัตว์ในโรงนา แท็บบี้ผู้เป็นแม่เลยขอตามไปด้วย พอมาถึงซาร่าก็ได้จังหวะพอดี เธอผลักแท็บบี้เข้าไปในห้อง พร้อมกับล็อกห้องเอาไว้ ซาร่าหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมา เตรียมเชือดอีธาน เพราะถ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้มันทำให้ทุกคนได้กลับบ้าน ทันใดนั้นเนธานก็โผล่เข้ามาพอดี เนธานได้คว้าตัวซาร่าน้องสาวของเขาเอาไว้ หยุดเถอะซาร่าเธออย่าทำแบบนี้เลย ทันใดนั้นมีดผ่าตัดในมือของซาร่าก็ปาดเข้าที่คอของเนธานจนเลือดพุ่ง เนธานล้มลงไปนอนตาย ส่วนซาร่าก็ได้แต่เสียใจ เธอไม่ได้ต้องการจะฆ่าพี่ชายของเธอ เธอไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ จากนั้นจิมได้มาฟ้องสตีเวนและหลวงพ่อคาที่ว่าต้องเอาผิดกับซาร่า สตีเวนเลยบอกว่าซาร่าเนี่ยหนีเข้าป่าไปแล้ว ถ้าเธอกลับมาเธอจะถูกจับเข้ากรงประหาร หากเธอไม่กลับมาพวกปีศาจก็จะจัดการฆ่าเธอเอง ยังไงซาร่าก็ต้องตาย พอจิมกลับมาที่บ้าน เขาก็ได้แต่ตั้งคำถามว่าตอนนี้พวกเขาติดอยู่ที่ไหน แต่ทว่าแท็บบี้เธอกลับสงสัย และเธอได้ตั้งคำถามว่าพวกเราเนี่ยรอดชีวิตจากตอนรถคว่ำหรือไม่ หรือว่าพวกเราตายไปแล้วในตอนนั้น ทางด้านสตีเวนที่กำลังปลอบใจคริสตี้ อยู่ๆมือของเขาก็เกิดอาการสั่น จู่ๆเสียงวิทยุก็ดังขึ้นลางบอกเหตุของสตีเวนได้เกิดขึ้นอีกแล้ว
I'll be damned.
What? What is it?
I just got my sign.
ฟอร์มตอนที่ 6 ศพเนธานก็ถูกฝังด้านเจษเขาก็พยายามซ่อมวิทยุสื่อสาร และจูลี่ก็กำลังมองที่หลุมศพที่วิกเตอร์ขุดจะต้องมีคนตายเพิ่มอีกสักกี่คน หลวงพ่อคาที่สวดมนต์อวยพรให้กับทุกคนในชุมชน หลังจากที่เรื่องเลวร้ายมันเกิดขึ้นในเมืองวนลูปแห่งนี้ แท็บบี้ได้มาหาหลวงพ่อคาที่ถามว่าพบตัวซาร่าไหม หลวงพ่อคาที่บอกว่าไม่พบซาร่าตลอดทั้งคืน พวกปีศาจคงจัดการฆ่าซาร่าไปแล้ว แท็บบี้ได้ถามหลวงพ่ออีกว่าหลวงพ่อมั่นใจไหมว่านี่มันคือเรื่องจริง ความจริงพวกเราอาจจะตายไปแล้ว หลวงพ่อคาที่ได้ตอบแท็บบี้ไปว่าถ้าลูกคิดว่านี่มันคือโลกหลังความตาย สถานที่นี้ก็คงคือที่ชำระบาปที่แสนจะพิลึก แต่ถึงแม้อย่างไร พวกเราจะต้องกลับบ้านให้ได้ หลวงพ่อมั่นใจว่าลูกและทุกคนยังคงรอดชีวิตอยู่ เวลาจะทำให้พวกเราได้กลับไปเอง แท็บบี้ขอบคุณหลวงพ่อแล้วเธอก็เดินจากไป แต่พอแท็บบี้กลับไป หลวงพ่อคาที่ก็ลงมาที่ห้องใต้ดินใต้โบสถ์เขาได้จับซาร่ามาขัง ถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องคุยกัน ทางด้านสตีเวนด้วยลางบอกเหตุเพราะคิดว่าหินยันไม่รู้ว่าจะปกป้องพวกเขาได้นานแค่ไหน เขาอยากจะลองเข้าไปในป่าให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ เคนนี่ที่ได้ฟัง เขาก็ไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ การทำแบบนี้สตีเวนกำลังจะฆ่าตัวตายชัดๆ ส่วนทางด้านจิมเขาก็ค้นพบเรื่องประหลาด เมื่อเขาได้ตัดสายไฟ แล้วเขาก็พบว่ามันไม่มีไส้ใน ไม่มีสายโลหะ ไม่มีสายทองแดงใดๆนำไฟฟ้าได้เลยทำไมไฟฟ้าของเมืองนี้มันยังคงทำงานได้ ทันใดนั้นเจษก็พุ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากจิม ให้ช่วยซ่อมวิทยุ ซึ่งจิมนั้นเขาก็เป็นวิศวกร แท็บบี้เนี่ยก็ได้หันไปถามเจษว่าวันนั้นขับรถชนพวกเขาทำไม เจษก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่อง โทบี้ที่ตายไปแล้วเขาเป็นคนขับ เขากับโทบี้เนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนเด็ก หลังจากนั้นเจษกับจิมก็ย้อนกลับมาที่รถของเจษเพื่อรื้อเอาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่ในที่สุดเจษก็ซ่อมและประกอบวิทยุขึ้นมาได้ ขณะที่จิมกำลังปีนขึ้นไป เพื่อติดตั้งเสารับสัญญาณบนต้นไม้เจษก็ได้เห็นภาพหลอนต้นไม้มีเลือดไหลออกมาซากศพคนตายถูกห้อยไว้กับกิ่งไม้และยังเห็นสัญลักษณ์วงกลมประหลาดต่อจากนั้นชายหน้าผีในชุดทหารโบราณก็ไล่ยิงเจษตัวเขาวิ่งหนีตายจนมันล้มอยู่ในป่าทหารหน้าผีตามมาเอาดาบปลายปืนแทงเจษจนตายทันใดนั้นเจษก็ได้สติแล้วภาพตรงหน้าของเขาเนี่ยก็คือจิมที่ยื่นมือเข้ามาช่วยส่วนทางด้านแท็บบี้เธอได้พาอีธานขนของมาเก็บไว้ในห้องเก็บของของเมืองในนี้แท็บบี้ได้พบกับสร้อยข้อมือเส้นหนึ่งเธอรู้สึกแปลกใจกับมันเธอจึงเก็บมันเอาไว้พอแท็บบี้กลับมาที่บ้านเธอก็ชวนอีธานทุบผนังแท็บบี้คิดว่าเธอจะต้องตามหาความจริงส่วนหลวงพ่อคาที่เขาก็บอกกับซาร่าว่าเนธานพี่ชายของเธอได้บอกเรื่องเสียงของปีศาจที่ซาร่าได้ยินกับเขาแล้วถ้ามันช่วยให้ทุกคนได้กลับบ้านได้จริงเขาจะช่วยซาร่าให้ไม่ต้องรับโทษหลวงพ่อคาที่เขาอยากจะรู้ว่าสิ่งนั้นมันพูดอะไรกับซาร่าอีกซาร่าก็เลยตอบว่าพวกมันอยากจะช่วยเราพวกมันติดอยู่ที่นี่มานานแล้วพวกมันเนี่ยก็รอว่าสักวันใครจะได้ยินเสียงของมันพวกมันอยากจะหนีแล้วพวกมันก็อยากจะกลับบ้านเหมือนพวกเราพวกมันรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหลายอย่างรถสองคันจะมาที่เมืองนี้แล้วก็ชนกันหลังจากนั้นคนในเมืองก็จะตายเพราะว่าคนที่มากับรถเหตุการณ์นี้มันเคยเกิดขึ้นแล้วพวกมันเคยเห็นพวกมันจำได้ถ้าทำตามมันทุกคนจะปลอดภัยแล้วก็ได้กลับบ้านว่าแล้วอาการเจ็บแขนของซาร่าก็ได้เกิดขึ้นเธอได้ขอกระดาษจากหลวงพ่อคาที่เพราะมันเนี่ยอยากแสดงอะไรบางอย่างให้หลวงพ่อคาที่ได้รับรู้ว่าพวกมันเนี่ยมีตัวตนอยู่จริงต่อจากนั้นทางด้านเจษเมื่อเขากลับมาเจษก็เอาแต่วาดสัญลักษณ์รูปวงกลมที่เขาเห็นบนต้นไม้จนแม่ของเคนนี่เนี่ยได้มาเห็นเธอได้พาเจษมาที่ห้องเก็บของแล้วก็รื้อข้าวของออกมาปรากฏว่ามีหนังสือเล่มหนึ่งเขียนรูปสัญลักษณ์วงกลมเหมือนที่เจษเขียนเอาไว้เปียบเลยแต่ว่าหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นในปี 1972 หนังสือเมื่อ 50 ปีก่อนส่วนทางด้านสตีเวนเขาก็ได้ชวนเคนนี่ให้มาโยนเบสบอลเล่นด้วยกันสตีเวนรู้จักคิตตี้ว่าเคนนี่เนี่ยรักเขาเหมือนพ่อจริงๆเคนนี่ไม่อยากจะให้สตีเวนไปเสี่ยงตายหาทางออกในป่าสตีเวนได้บอกกับเคนนี่ว่าเขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องลางบอกเหตุทั้งหมดเรื่องมือสั่นของเขาเนี่ยอาจจะมาจากพันธุกรรมเพราะว่าพ่อของสตีเวนเนี่ยป่วยเป็นโรคพาร์กินสันมือที่สั่นของเขาอาจจะเป็นมรดกตกทอดมาจากพ่อก็ได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในตอนนี้คือเขาอาจจะกำลังป่วยเขาเหลือเวลาน้อยแล้วหากมีอะไรที่ทำให้ทุกคนกลับบ้านได้เขาก็พร้อมที่จะยอมทำตัดฉากที่ซาร่าค่ะเธอก็เขียนกระดาษตามคำสั่งของพวกปีศาจซึ่งมันเป็นรูปอะไรก็ดูไม่ออกซาร่าเนี่ยได้บอกหลวงพ่อคาที่ว่าพวกมันเห็นหลวงพ่อตั้งแต่วันที่หลวงพ่อมาที่เมืองวนลูปนี้ตั้งแต่วันแรกหลวงพ่อฝังอะไรเอาไว้ไปลองขุดมาดู แล้วหลวงพ่อจะรู้ว่าพวกมันเนี่ยมีตัวตนจริงๆ ว่าแล้วหลวงพ่อเนี่ยก็ไปขุดที่หลุมที่เขาเคยฝังอะไรบางอย่างเอาไว้ นั่นมันก็คือกระเป๋าเป้ที่มีทั้งเหล้าแล้วก็กล่องช็อกโกแลต ปรากฏว่ารูปการ์ตูนบนกล่องช็อกโกแลตเนี่ยมันดันตรงกับรูปที่พวกปีศาจบอกให้ซาร่าวาดไว้เปียบเลยและทางด้านจิม เมื่อเขากลับมาที่บ้าน เขาได้พบว่าแท็บบี้กำลังขุดหาอะไรบางอย่างอยู่ชั้นใต้ดิน จากนั้นแท็บบี้ให้จิมดูที่สร้อยข้อมือที่เธอได้จากห้องเก็บของของเมืองนี้ เธอได้บอกจิมว่าจำมันได้ไหมสร้อยข้อมือเส้นนี้ มันเคยเป็นของจิมมาก่อน ทำไมมันมาอยู่ที่นี่ สร้อยข้อมือที่เชือกทำจากเชือกผูกรองเท้าของพ่อจิม และร่องรอยการขาดก็เหมือนกันเป๊ะ มันมาอยู่ในเมืองวนลูปนี้ได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ เมื่อจิมเขาได้ยินเช่นนั้น เขาก็ตกตะลึงหนักมาก และเขาก็รีบช่วยเมียของเขาเนี่ยขุดหลุมหาความจริงทันที แท็บบี้ เธอกำลังตามหาว่าสายไฟที่มันส่งไฟฟ้าไม่ได้เนี่ยมันมาจากที่ไหน ในที่สุดก็ถึงเวลาค่ำที่บ้านใหญ่ของป้าดอนน่า มีชายคนหนึ่งกำลังขึ้นไปชั้นบนบ้าน ในขณะที่ทุกคนกำลังหลับ เขาเดินขึ้นไปชั้นบนตรงไปที่หน้าต่าง แล้วเขาก็ได้พบกับหญิงสาวปีศาจที่ยืนยิ้มหวานให้ ในมือของเธอก็ถือช่อดอกไม้ แล้วเธอก็อ้อนวอนให้หนุ่มคนนี้เปิดประตูให้เธอ
So beautiful.
เปิดประตูให้ฉันเข้าไปข้างในหน่อยได้ ไหม
I'm so glad you like them.
When can I come inside?
จบไปแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ FROM ตอนที่ 5 และ 6 ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะคะจะรีบทำให้ได้ชมกันเร็วๆนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ
Hello? Is anybody out there?
ก่อนจะไปฝาก ทุกคนกดไลค์กด
Seriously, man, I don't know why you keep staring at that thing.
แชร์ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่ง
There's two pages left.
เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ